5, 4, 3, 2, 1.
รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ของนางสาวสุทธิดาแก้วเมืองกลาง ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทองหลาง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านทองหลางตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลทองหลาง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา มีเขตพื้นที่บริการ1หมู่บ้าน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 27 คน มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 5 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่นที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้โดยวิธีการที่หลากหลาย มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม มีการจัดทำแผนการสอนที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีการพัฒนาสื่อและนวัตกรรม มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อพัฒนาส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครูและความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีสอน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำทักษะความรู้และนวัตกรรมที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และการบริหารงานโรงเรียน โดยคำนึงถึงความหลากหลายของผู้เรียน เคารพ เข้าใจ และรับฟังความคิดเห็นจากผู้เรียนและเพื่อนร่วมงาน ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน แจกลูกสะกดคำภาษาไทย โดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI กับเทคนิคการเรียนแบบ Active Learning โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายประเด็นท้าทายดังนี้ กิจกรรมเขียนตามคำบอก กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมผลิตสื่อเพื่อพัฒนาการอ่านการเขียน ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ 90 อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนบ้านทองหลาง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการทดสอบความสามารถการอ่านและการเขียน คิดเป็นร้อยละ 100 องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีผลสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายดังนี้ 1. ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ปีการศึกษา 2565 2. ได้รับรางวัลโรงเรียนที่ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปี 2565 องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ จิตอาสา มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีระเบียบวินัยในหน้าที่ราชการ